พี่ก๊อฟ พี่เป็นอะไรเนี่ย เจ็บตรงไหนไหม
พี่ไม่เป็นไรจ้ะ พี่แค่เก็บช้อนเอง แต่ดูพี่สาวของนุ้ยสิมาถีบพี่ พี่ไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะ พี่ไมค์ ผมขอถามพี่หน่อยสิ ผมไปทำอะไรพี่เกลียดนักเกลียดหนาพี่ทำกับผมแบบนี้
นี่แกพูดบ้าอะไร หยุดตอแหลสร้างเรื่องได้ละ
สร้างเรื่องเหรอ ผมก็แค่เก็บช้อนเอง แต่ดูพี่สิ พี่ทำไงกับผม ผมยังไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวพี่เลยนะ นี่อย่างหนึ่ง ผมเป็นแฟนของน้องสาวพี่ ผมไม่คิดทำเรื่องทุเรศทุเรศแบบนั้นหรอก
หยุดเลยนะ
ใจเย็นก่อนนะคะ อย่าทะเลาะกันเลยนะ พี่ไม้ ที่พี่ก๊อฟพูดน่ะมันก็ถูกนะ ทำไมพี่ต้องทำรุนแรงกับเขาแบบนี้ด้วยอ่ะ พี่ไม้ ที่หนูพาพี่ก๊อฟมาวันนี้ก็เพื่อมาแนะนำให้พี่รู้จัก ยังไงเนี่ยก็อย่าทะเลาะกันเลยนะคะหนูไม่อยากลำบากใจอ่ะ พี่ไม้ใจเย็นก่อนนะ
แกไม่ลำบากใจแน่ ถ้าแกเลิกคบกับมัน
พี่ไมค์ ผมรู้นะพี่ ว่าผมไม่ดีพอสำหรับนุ้ยอะ แต่ผมก็อยากลองพยายามพิสูจน์ตัวเอง อยากให้นุ้ยเขาได้เป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลก พี่ไมค์ อย่าขัดขวางความรักผมกับนุ้ยเลย ให้โอกาสผมเถอะนะ
พี่ไม้ ทำไมวันนี้พี่ทำตัวไม่มีเหตุผลแบบนี้เนี่ย พี่ก็รู้นี่ว่าฉันไม่เคยได้เจอความรักดีๆแบบนี้สักครั้งเลยอะ แต่พี่ก็ยังจะมากีดกันฉันกับแฟน ไม่รู้ล่ะ ถ้าพี่ไม่ยอมรับความรักของเราเนี่ย ฉันจะหนีออกจากบ้านหลังนี้ฉันจะหนีไปอยู่กับพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟเราไปกันเถอะ
ไมค์ นี่ไมค์แต่งตัวอะไรของไมค์เนี่ย แต่งตัวแบบนี้ ไมค์ไปอ่อยใครฮะ
พี่ก๊อฟ นี่มันก็เสื้อธรรมดาไม่ได้โป๊เลย แล้วฉันจะไปอ่อยใครได้ล่ะ
พี่บอกให้ไมค์ไปเปลี่ยนไง หรือไมค์จะออกไปจากชีวิตพี่ฮะ
งั้นเดี๋ยวฉันใส่เสื้อคลุมโอเคไหม
ไม่ ที่พี่ทำไปเนี่ย ก็เพราะพี่รักไมค์นะ พี่ห่วงไมค์มากนะ พี่ไม่อยากให้ใครมามองไมค์ ไมค์อย่าโกรธพี่นะ
ไม่เป็นไรค่ะฉันเข้าใจ ตอนที่ฉันไม่อยู่เนี่ย พี่ก็ดูแลตัวเองดีนะ
ไมค์ไม่ต้องเป็นห่วงพี่นะ ถ้าไมค์ลงเครื่องแล้วเนี่ยอย่าลืมโทรกลับให้พี่ด่วนเลยนะ อย่าลืมนะ
พาสปอร์ตอยู่ไหนเนี่ย สงสัยลืมไว้ในบ้านแน่เลย ไอ้พวกเลว นี่พวกแกทำแบบนี้ทำไม
ไม่ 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 ฟังพี่อธิบายก่อน
ยังจะอธิบายอะไรอีก ในเมื่อฉันเห็นหมดทุกอย่างแล้ว ทำเป็นมาบอกว่ารักฉัน กลัวฉันไปมีคนอื่นแล้วดูสิ่งที่พี่ทำสิ
ไม่ นี่ไม่ซีเรียสทำไมเนี่ย ไม่ไปทำงานพี่แค่หาเด็กเอ็นไป entertain ก็แค่นั้น
ฉันเพิ่งก้าวขาออกประตูพี่ก็เอาคนอื่นมานอนด้วยเลยเหรอ นี่ฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าพี่จะทำนิสัยทุเรศแบบนี้
มันก็เป็นปกติของผู้ชายทุกคนปะ มันแค่เล่นสนุกสนุกกันอะ ไม่โวยวายทำไม
หุบปาก เก็บปากเน่าๆกับนิสัยเสียๆของพี่เหอะ แล้วต่อจากนี้ไปอย่ามายุ่งกับฉันอีก
รับสายสิวะ โถ่ยโทรหาไม่รับวะ เฮ้ย ไม่บังคับให้พี่ต้องทำแบบนี้เองนะ งั้นไม่ก็รอรับผลกรรม ที่ทำกับพี่วันนี้ได้เลย พอพี่จะเอาคืนที่สาสมเลย
ทำไมพี่ก๊อฟไม่รับสายเลยเนี่ย
นุ้ย เป็นอะไรหรือเปล่า โอเคไหม
หนูโอเค แต่ตอนนี้หนูอยากอยู่คนเดียว
นุ้ย พี่มีเรื่องจะบอกเกี่ยวกับก๊อฟ เขาไม่ใช่คนดีอย่างที่แกคิดนะ แกไม่ควรเชื่อใจเขา พี่ว่า เขาเหมือนกับคนโรคจิตเลยนะ เขาเหมือน
พอได้ละ ฉันไม่อยากฟัง
นุ้ย ทำไมแกพูดแบบนี้อ่ะ
ฉันบอกว่าฉันไม่อยากฟังไง พี่หมาย พี่เลิกใส่ร้ายแฟนฉันสักทีเถอะ พี่ก๊อฟเขาบอกฉันหมดแล้ว ว่าเขาเคยคบกับพี่ แล้วพี่เนี่ยก็ทิ้งเขาไป พี่เกลียดพี่ก๊อฟพยายามจะใส่ร้ายพี่ก๊อฟเขาทุกอย่าง แล้วตอนนี้เนี่ย พี่ก็กำลังจะทำลายความรักของเรา
ทำไมมันพูดแบบนี้ ความจริงคือมันต่างหากที่ทำร้ายพี่ มันทำให้พี่ทนไม่ไหวกับการกระทำของมัน นุ้ยอย่าไปเชื่อมันเลยนะ
พี่หมาย พี่รู้อะไรไหม ตอนนี้พี่ก๊อฟเขาทิ้งฉันไปแล้ว เพราะว่าเขาไม่อยากให้ฉันกับพี่เนี่ยต้องมาทะเลาะกันไง เพราะพี่คนเดียวเลยทำให้ฉันต้องเป็นแบบนี้อ่ะ ทีนี้พี่สะใจหรือยังอ่ะ
นุ้ย ไอ้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยมันกำลังหลอกแกนะ มันกำลังทำให้เราสองคนต้องทะเลาะกันอะ
ฮัลโหลค่ะ ได้ค่ะที่รัก ค่ะ
นุ้ย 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 ทำไมกลับบ้านดึกขนาดนี้ แล้วทำไมพาผู้ชายคนนี้เข้ามาด้วย
พี่ไมค์ หนูโตแล้วนะ หนูจะเข้าบ้านกี่โมงเนี่ยมันก็เรื่องของหนู แล้ววันนี้แฟนของหนูเนี่ยเขาก็จะมาค้างที่บ้านเราด้วย
แต่พี่เคยบอกแกแล้วนะ ว่าให้เลิกคบกับผู้ชายคนนี้
ไม่เป็นไรนุ้ย เดี๋ยวพี่กลับไปนอนที่บ้านก็ได้
ไม่เอาอ่ะ พี่ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละอยู่ที่นี่นี่แหละ พี่ไมค์ บ้านหลังนี้เนี่ยหนูก็เป็นคนผ่อนเหมือนกัน หนูจะพาใครมานอนเนี่ยมันก็เรื่องของหนู พี่ก๊อฟคะ เข้าห้องกันเถอะอย่าไปสนใจเลย
นุ้ย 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 แกเข้ามาทำไมที่ห้องฉัน ออกไปเลยนะ
เชิญเสียงดังให้เต็มที่เลย นุ้ยจะได้รู้ ว่าพี่อยู่ห้องไม้ แล้วพี่ก็จะได้บอกนุ้ยได้เต็มปากเหมือนกัน ว่าไม้เนี่ย เรียกให้พี่มาหาที่ห้อง แต่ไม้ก็รู้นี่ ว่าเวลาพี่พูดอะไร นุ้ยก็ฟังพี่แทบทุกอย่าง
นี่แกต้องการอะไร
พี่ก็แค่ อยากมาคุยเรื่องในอดีตของเรา ที่เราเคยรักกันมาก อยากย้อนอดีตหน่อยไหม
งั้นเรามาย้อนความหลังกันหน่อยไหม เอาจริงๆเลยนะ ตอนที่ฉันเห็นพี่อยู่กับคนอื่นเนี่ย ฉันแทบจะทนไม่ได้เลย โดยเฉพาะน้องสาวของฉัน อาจจะเป็นเพราะว่าฉันยังรักพี่อยู่ ฉันโง่เองที่ทำผู้ชายดีๆแบบพี่เนี่ยหลุดมือไป
มายคิดได้ก็ดีแล้วนี่ พี่ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน ถ้าไม่มีไมาย
แต่ตอนนี้ พี่กำลังคบกับน้องสาวของฉันอยู่ ฉันไม่อยากเป็นตัวสำรองของใคร
ไมายฟังพี่ก่อนนะ ตั้งแต่ที่ไมายเลิกกับพี่ไปเนี่ย พี่ก็บอกกับตัวเอง ว่าพี่จะทำทุกอย่าง เพื่อให้ไมายกลับมา แล้วน้องสาวของไมายเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในแผนการของพี่ แต่พี่ดันพลาด นุ้ยเขากลับมารักพี่จริงซะงั้น ทำไงได้เนาะ ก็คนมันหล่อ ใครจะอดใจไหววะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย พี่ก็ไปเลิกกับน้องสาวของฉัน แล้วเรากลับมาคืนดีกันดีไหม
ได้สิ พี่ไม่ได้รัก แล้วก็ไม่ได้แคร์มันอยู่แล้ว
นุ้ย ทีนี้แกได้ยินชัดหรือยัง ว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนยังไง
ไอ้เหี้ย แกหลอกฉันมาตลอด แล้วแกก็ยังหลอกใช้ฉัน แก้แค้นพี่สาวฉันอีก
ช่วยไม่ได้ ก็มึงมันโง่เองนี่ หลงรักผู้ชายจะไม่สนพี่สนน้องแล้ว มึงคิดเหรอ ว่าคนแบบกูเนี่ยจะรักคนแบบมึง
ไอ้เหี้ย แก
ไม่ พี่เลิกกับนุ้ยแล้วนะ เรากลับมาคืนดีกันเถอะ
นี่พี่โง่เหรอ พี่เองก็ยังไม่มีสมองเหมือน2 ปีที่แล้วเลยนะ ปัญญาอ่อน
อีไม
หุบปาก แล้วก็รีบไสหัวออกไปจากบ้านเราเลยนะ เดี๋ยวจะให้ฉันเรียกตำรวจมันลากแกออกไป ออกไป
พวกมึงสองคนจำไว้เลยนะ สิ่งที่พวกมึงสองคนทำกูเนี่ย กูจะมาเอาคืน
พี่ไม้ หนูขอโทษนะ ที่หนูไม่เคยเชื่อคำพูดของพี่เลยอะ แถมหนูก็ยังคิดลบกับพี่อีก หนูรู้สึกผิดจริงๆนะ พี่ไม้ให้อภัยหนูนะ
ไม่เป็นไรนะ เรื่องมันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไป แต่แกจำไว้เลยนะ ยังมีพี่ที่หวังดีกับแกเสมอนะ ไม่เป็นไรนะ เรื่องมันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไป แต่แกจำไว้เลยนะ ยังมีพี่ที่หวังดีกับแกเสมอนะ